โอเค สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่ในเกม Among Us นะครับ ชื่อเดิมในเกม Among Us ผมชื่อแรดนะครับ อ่า วันนี้ในด่านนี้ดู เป็น impostor ดิ โอเค ผมจะพาไปห้องน้ำดูนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง โอเค คนนี้ไม่เกี่ยวครับ ผมไม่ค่ะ ฉันมาถามนะ อี ที เอ อยู่ในห้องน้ำตรงนี้เนี่ย ผมได้ครับ เนี่ย ผมเข้าไปเนี่ยคนได้ไม่รู้จักอะไรเลย เราไปตรงนี้นะ นี่ ผมได้เห็นสีอะไร นี่นี่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เลย แต่ว่าอะไรวะ ทำไมถึงมีรอยตรงนี้มันมีรอยนะไอ้มีรอยอะ คือไอ้ตัวจากเกม Stickmin ไง เฮนรี่ Stickmin นะ หมอเฮนรี่อะจะจับได้อะแต่จับไม่ได้มันหล่นมาตรงในเกม Among Us พวกเราเลยเว้ย เออ น่าจะจำมุดห้องไปตรงอื่นดีกว่า ฆ่าคนนั้น เออมา ต้องมาโหวตแก้ไขตัวก่อนนะ เอามาโหวตแก้ไขตัวก่อน เขายืนอยู่ที่ลาวาใช่ไหม ใช่ค่ะ อืม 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 นี่ตายแน่นอนนะคุณ เอาท่า จูบะ นี่แล้วก็ ประกาศเลย ใครกันแน่นะมันเป็น impostor มีใครถามนะมันคือโหวตไปเลยนะครับท่านผู้ชม ฉันคิดว่าไอ้สีส้ม สีนี้นะใช่แล้ว ไอ้สีแดงกับสีชมพูอะไรลงไปซะสี เขียวเข้ม โอเค เหลือ impostor สองคนนะ โอเคก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับ สำเร็จแน่นอน ก็จะ ผมก็เล่น Among Us เก่งเก่งอยู่นะ ผมก็ต้อง จะทำงานอะไรดูก่อนนะ งานไฟฟ้าหรืออะไรไฟฟ้ามันกากอะทำ ยากเอาเอาเปิดอะไรเปิดอันไหนก็ได้อะเออ คือทุกสิ่งทุกอย่างก็มันจะผ่าน ตรงนี้ โอเค มันมีอะไรบ้างนะ ที่เห็นก็เออ <laughs> ฉันล็อกประตูแน่นอนกูอยู่ไหนวะมันจะล็อกประตูได้ทำแปะอะไรล่ะ เออ ฆ่าดีกว่าฆ่าตรงอื่น โอเคท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาอยู่ในห้องนี้ครับห้องเช็คเช็คไฟฟ้านะครับห้องเช็คไฟฟ้าห้องเช็คไฟฟ้าไม่ได้มีเท่าไหร่เลยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟฟ้านี่ถ้าถ้าผมอยู่ใกล้ตรงนี้ใช่ไหม พอผมมากดปุ๊บ มันจะนั่นได้ครับ มาผมต้องทำแล้วไฟฟ้าไฟฟ้านั่น เออแล้ว กูก็ต้องกดนี้เลยเลย เอ้า เฮ้ยผมทำถูกจริงๆนะ เออ ผมทำถูกว่ะเก่งแล้วกูนี่ เชี่ย พระเจ้ากอด แล้วก็พลังงานนั้นต้องมีคนเยอะๆก่อน คนนั้นไม่มาทำก็มึงตกพวกมึงต้องตาย มุดไปไหนดี นี่ละกัน อืม หลุมใหญ่อยากมุดว่ะ <laughs> ทำไมคือโดนเซลซีมาปวดหัวเลยเฮีย อืมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เฮ้ย เช็คด้วยโควิดสิบเก้า เสร็จเรียบร้อยนะครับเช็คตัวโควิดสิบเก้าเสร็จแล้วนะครับว่าผมไม่ได้ติดเชื้ออะไรเลย เขาก็จะเอาเชื้อมาเว้ยเอาเชื้อมาแล้วก็ต้มจุ่มติดเชื้อตาย มาอยากเช็คเชื้ออีก โดนเชื้อกัดกินหมดแล้ว อือ ไม่ใช่บอลอาบน้ำอาบเนิมเลย ไม่ใช่เท่าไหร่ ทำไมคือโดนโซทีมไม่ต้องฆ่าคนอื่นเลยนะ กด report ดีกว่า อืม โอเคใครเป็น impostor ไม่มีใครรู้หรอกว่าใครเป็น impostor ถ้าเกิดไม่เป็นก็จะ ง่ายมาก เพราะ มีคนแบบว่าเป็น impostor มันก็ต้องเป็น ใครดีสามมากัน ไม่มีเท่าไหร่นะ โอเค ไม่มีใครตกลาวาไม่มีใครเป็น impostor แต่ไม่บอกเลย impostor หนึ่งคนโอเค โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายที่ใครไม่เจอ อี ที เอ ในห้องน้ำนะเดี๋ยวใครเห็นรอยแวบๆก็ก็ไม่เท่าไหร่นะครับบ๊ายบาย